ครับ
ถ้าสมมุติว่าเราทดลองเทรดด้วยการใช้พอร์ต Demo Trade อะ ยกตัวอย่างเช่น แบบใช้ Click to Win เงี้ย มันจะได้อารมณ์ อารมณ์มันจะได้ไหมครับ?
อื้อฮือ
<chuckles>
เราลองนึกถึงตอนเด็กๆเราเล่นเกมขับรถ โอ้โฮเราสนุกนะ
<laughs> โอ้โฮ
สนุกเกมขับ กลัวตายไหมตอนขับเกมเล่นเกมขับรถเราไม่กลัวตายนะแต่ในสนาม
ชนแหลกเลย <chuckles>
มันต้องกลัวตายเออมันต้องกลัวทีนี้ถามว่าอารมณ์มันได้ไหมมันเหมือนกับเกมอะครับว่าเราเล่นแล้วเจ๊งเดี๋ยวเราก็ reset เราก็จะไม่รู้สึกคุณค่าเราจะไม่ได้ feel ความเจ๊งนั้นจริงๆอะครับ ต้องบอกแบบนี้นะผมไม่รู้ว่าสมัยผมเรียนหุ้นเรียนอะไรก็แล้วแต่ อาจารย์ทุกท่านโค้ชทุกท่านสมัยก่อนไม่มีโค้ชนะ <chuckles> วิทยากรทุกท่านก็จะบอกว่าเนี่ยเราต้อง back test นะแล้วเราต้อง paper trade ก่อนนะผมก็พยายามนะแต่มันไม่ อินอ่ะคุณจุ้ย มันมองว่าอ๋อโอเคเรามองกราฟขาดแต่พอไปสนามจริงมันไม่ได้เพราะว่า เรายังไม่ได้ใส่ความเป็นมนุษย์เข้าไปในนั้นน่ะ ความโลภความกลัวคุณเคยเจอเปล่าว่าต่อให้คุณถูกทางตอนคุณเป็นมือใหม่อ่ะคุณเปิดลองปุ๊บทำไมมือกูเย็นวะ เป็นนะ
<laughs>
ทำไมมือกูเย็นทั้งที่ถูกทางนะแต่ถ้าเป็นพอร์ต
<laughs>
demo มันไม่รู้สึกแบบนั้นไง
ใช่ๆ
คือ
ๆ ๆ
โดยส่วนตัวผมชอบที่จะเรียกว่าเจ็บจริงมากกว่าแต่ว่าอาจจะไม่ใช่แบบโอ้ยมีเท่าไหร่ all in นะเราต้องรู้ก่อนนะว่า ประสบการณ์เราแค่ไหนความรู้เราแค่ไหน เราก็โลภเท่าที่ความรู้ที่เรามีก็คืออาจจะลองเทรดด้วย พอร์ตจริงแต่ว่าไม่ใช่อาจไปแบบ10สัญญา20สัญญาโหสัญญาเดียวก็เฟี้ยวได้ครับ นะฮะสัญญาเดียวก็เฟี้ยวได้นะลองดูครับแบบนั้นแล้วก็จดสถิติแบบนี้ไปเรื่อยๆนะผมแนะนำเป็นแบบนี้มาก คือ paper trade ไม่อินอ่ะ เป็นไหม
เห็นด้วย เห็นด้วย
อืม
คือผมมองว่า
อืม
แล้วเดี๋ยวเนี้ย product ในตลาด TFEX อะ มันมี product ที่แบบว่าใช้เงินน้อยๆอะ ใช้เงินไม่เยอะอะ คือไซซ์ขนาด contract size มันไม่ใหญ่อะ
อืม อืม
อย่างไอ้พวก
ใช่ใช่
FX Future เนี่ย ผมมองว่าก็ลองเทรดได้นะ
อา
ใช้เงินแบบโอ้โฮ
ได้ได้ได้หมดได้หมดได้หมด
เหมาะสำหรับคนเริ่มต้นอะผมว่า
คือบางคนบอกว่าเฮ้ยไม่รู้ FX ไม่รู้นั่นนี่นู่นไม่เป็นไรส่วนตัวผมมองว่ากราฟคือกราฟฮะ กราฟคือกราฟกราฟมันคือภาษากลาง Product อะไรก็ได้ขอให้ดูกราฟเป็นเฮ้ยจุดเข้ามันคือตรงนี้ว่ะจุดเข้าเข้าตรงนี้ stop ตรงนี้แล้วเราทดลองดูว่าคุณเทรดกับ Product ไหนก็ได้ นะครับวางเงินให้เป็นนะครับแล้วก็หาจุดเข้าจุดออกให้เป็นจุดหนีให้เป็น แล้วก็พยายามอยู่กับเขาทำความเข้าใจเขานะผิดได้พลาดได้นะเจ็บได้แต่ห้ามตายในตลาดและเก็บเกี่ยวความรู้แบบนี้มาเรื่อยๆผมก็เป็นแบบนี้ฮะตลอด เกือบ14ปีที่ผ่านมาก็เจ็บได้ตายได้บางวันก็ยังเจ็บอยู่นะฮะแต่ว่าพอเราเจ็บแล้วอ่ะ เราต้องเรียนรู้นะว่าเจ็บเพราะอะไรพลาดเพราะอะไร ตลาดมีบทเรียนใหม่ๆให้เราเสมอ นะฮะ
ขอขอบคุณนะโค้ชพี่ป๊อปมากเลยนะฮะที่ส่งน้ำจิ้มออเดิร์ฟแบบแซ่บๆให้เรานะฮะแล้วเดี๋ยววันจริง
อืม <laughs> อืม
27 พฤษภาย้ำกันอีกครั้งนะพบกับโค้ชพี่ป๊อปได้เต็มๆเลยแล้วก็ต้องบอกว่าโค้ชพี่ป๊อปนะฮะก็ บรรยายให้เรามาหลายรอบนะฮะก็ต้องขอบคุณโค้ชพี่ป๊อปด้วยเหมือนกัน
หลายๆรอบแล้ว ยินดีมากเลยครับ
นะฮะ